ไงฮะนี่คือเนื้อวัวทั่วไปป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อกวางครับ เป็นเนื้อกวาง
นี่ครับบาร์บีคิวกวางลุยไฟนั่นเองครับ
กวางลุยไฟครับสปาเกตตี้ซอสกวางครับ
มหัศจรรย์มาก
อ๋ออันนี้คือเนื้อกวางทั้งหมดเลย
ใช่ครับสลัดกวาง
อ๋อเหรอแล้วนี่
ยำกวาง
น้ำตกเขาเรียกว่าน้ำตกหรือยำยำเหรอ
ยำ
ยำเนื้อกวางครับ
อยู่ สปาเกตตี้ซอสเนื้อกวางอันนี้
ผัดเผ็ดเนื้อกวางครับ
ผัดเผ็ดเนื้อกวาง
ส่วนอันนี้ก็สเต็กธรรมดา
สเต็กเนื้อกวาง
โอเคครับ
นะฮะ
อุ้ยเส้นแก
เพราะเหรอฮะ
ส้มแกอยู่อย่าเลิกเลยนะ
ปกติเนี่ยกวางที่กินได้มัน
โห นี่รู้ไหมหลอกแม่มาว่ามา
เราจะรู้สึกว่า
หาเพื่อนนะเนี่ย
กวางมันกินแล้วจะ
เออเดี๋ยวเขาตาม
มาหาเพื่อนฝั่งเสีย
เดี๋ยวเขาตามไปเทคสองเธอตามไปด้วยนะ
คือกวางเนี่ย มีแบ่งเป็นสองประเภท
แต่
จ้ะ
กวางที่เป็นสัตว์ป่ากับเป็นสัตว์ในบ้านเรา
เขาบอกจะไปน้ำตกนางนอนเหรอ ไม่ไปปะ
มันไปอะไรอะเขาบอกไปสนามกอล์ฟ
นะครับ พวกนี้เวลาเราไปทานกันส่วนใหญ่จะทานในอาหาร
ไม่ไปแล้วอันนั้นนะ
ทำไมอะ
ไทย มันจะมีกลิ่นสาบพริกแกง
ปิดแฟลชด้วยนะ
แฟลช
เครื่องเทศอะไรเยอะๆแต่กวางที่เรานำมาทำอาหารทั้งหมดเนี่ยคือเป็นกวางที่สายพันธุ์ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียแล้วมาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็มาทำอาหารประเภทนี้พวกนี้ก็จะเนื้อเขาจะนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาว
ตอนนั้นรายการพี่ไปฟาร์มนกกระจอกเทศมาแล้วเขาบอกนกกระจอกเทศเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่าคอเลสเตอรอลน้อยที่สุดเราไม่ฮะไขมันน้อยที่สุดสำหรับเหมาะสำหรับคนที่เป็นคอเลสเตอรอลเนื้อกวางนี่มันจะ
คอเลสเตอรอลต่ำเหมือนกัน
คอเลสเตอรอลต่ำเหมือนกัน
จะไม่มีไขมันเลยครับเนื้อเขา เราทำเนื้อออกมาเนี่ยเนื้อก็จะเป็นเนื้อแดงล้วนๆเลยครับ
อ๋อเหรอฮะในฐานะเป็นหมอมีความรู้สึกยังไงฮะ
คือตอนนี้ผมข้ามเรื่องหมอไปแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าที่ผมเคยเรียนมาตอนประมาณม.ต้นที่มีเรียนเกี่ยวกับเรื่องกูปรีอะไรพวกนี้ที่เป็นสัตว์สงวน
กูปีโคไซเก้งกวางระมั่งมังผา
ควายนี่เป็นสัตว์สงวนนะครับ
มันจะเอามากินได้ยังไง
เอ้า
ครับ
ใช่ไหมจะถามอย่าง
เฮ้ยถ่าย
ตำรวจมาไหมครับ
นั้นเหรอ
ชาร์จมาแล้วนะทำไมมัน
เนี่ยอย่างนี้ ไม่
จะหมดวะ
คือกวางเนี่ยนะครับกวางเราแบ่งเป็นสองประเภท
เออไปถ่ายเอามาเผื่อเอา
หยิบมา
ไม่
คือกวาง
แล้วก็
งั้นเอากล้องปลาไปก็ได้
ที่อยู่ในพรบคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยที่อยู่ในบ้านเรา
อ๋อหรือว่าแบ่งเป็นกวางประเภทผู้กับประเภทเมียไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก้งกวางอะไรอย่างนั้นน่ะ
คือพวกนี้จะเลี้ยงได้อย่างเดียวแต่ว่าเอามาทำธุรกิจไม่ได้
ครับ
จะผิดกฎหมาย
แล้ว
ครับ
เออมดดำแม่งบัง
นำเข้ามานี่ราคาสูงไหมครับ
นำเข้ามาราคาก็ค่อนข้างแพงมากเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแต่ช่วงประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วเราไม่ได้นำเข้าแล้วเรามีสายพันธุ์ที่เพาะของเราได้ใช่
ผมละเอียดนะ
อัดวิดีโอไงมันเลย
ครับ
กินได้ไงเอาเนื้อกวางมาทำเป็นอาหารเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็มีเยอะแยะเนื้อกระต่ายเนื้ออะไรเยอะแยะทำไมถึงเอาเนื้อกวางมาทำเป็น
เปลือง
เนื้อกระต่ายเนี่ยเขากินกัน
กินแล้วกระต่ายก็กินกันนะ
โอ้
อีหมอไม่รู้เรื่อง
ผมไม่เคยกินเลยครับ
เนื้อ
คือเราทำเนื้อกวางเนี่ยฮะคือเราทำฟาร์มกวางอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นฟาร์มกวางเป็นครบวงจรทั้งหมดเลย
มันเยอะไงมันล้น
ก็ไม่เชิงอย่างนั้นครับคือเรามีสมาชิกเนี่ยเยอะอยู่แล้วครับทีนี้เนี่ยคนที่กินเนื้อกวางในบ้านเราจะน้อยจะไม่รู้จักคิดว่าเนื้อกวางจะสาบจะไม่อร่อยอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็เลยเปิดร้านอาหารเพื่อที่ให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามาลองชิมเนื้อกวางเราจะได้รู้ว่าเนื้อเนี่ยมันทานได้เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยในทางยุโรปแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยเขาทานเนื้อกวางเนี่ยเป็นเนื้อหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในบ้านเราเนี่ยถ้าได้กินพวกนี้ก็จะรู้สึกว่ามันรสชาติอร่อย
เหรอฮะแล้วแต่ละราคาของมันเนี่ยแตกต่างจากเนื้อสัตว์ทั่วไปยังไงเนื้อ แพงกว่าเนื้อวัวไหม
มันฟังดูน่าจะแพงมาก
น่าจะแพงมากอ่ะ
คือราคาเนื้อกวางในบ้านเราตอนนี้ที่เราทำฟาร์มเนี่ยเราส่งนะ ก็ราคาก็แพงกว่าเนื้อโคขุนนิดหน่อย
อืม
แต่ว่าเมนูในร้านเนี่ยไม่แพงเมนูเนื้อกวางทุกเมนูเราคิดแค่250
อันนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เท่าไหร่
250 บาท
ไหนลองชิมสิ
เป็นเหมือนแบบเหมาจ่ายเลยนะ
ไหนลองกินสิลูก
ตรงนี้เลยครับ
เออเอาเลยชิมเลยลูก
จะกินอะไรจะกินมะเขือเทศเหรอ
ลองกิน
เอามาเอาจริงเลย
รสชาติเป็นยังไงลองกินสิ ถามจริงถามจริงพูดแบบตรงๆ
อร่อยครับ นุ่มครับ
เก่งลองกิน
มันถ้าสมมติว่าเป็นเนื้อวัวมันจะเหนียวครับ
ผมขอของแพงใช่ไหม
อะไรสเต็กเหรอ
สเต็ก แต่ก็450เท่ากันใช่ไหมฮะ
250
250
อ๋อ
แล้วเมนูทุกอย่างนี่คือคิดเองหรือว่า
ใช่ครับคือเมนูทุกอย่างเนี่ยเราก็เอามาปรับปรุงใช้คล้ายๆเอาอาหารไทยเข้าไปเปลี่ยนด้วย
เขาก็เหมือนวัวนะอาจจะนุ่มกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าเนื้อกวางที่เรานำเข้ามาเลี้ยงเนี่ยนะฮะสามารถจะทำอาหารได้ทุกประเภทเลยอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารอิสลามแล้วก็อาหารจีน
อ่า มีบ้างไหมบางทีอย่างมดดำเนี่ยตอนนี้เอาไงจริงๆอย่างมดดำเนี่ยรู้สึกว่ารู้ว่าเป็นเนื้อกวางปุ๊บไม่กล้ากินแล้วไม่กล้าทานละมีไหมทุกครั้งที่ทานต้องเป็นอย่างนั้น
มีครับมีครับมีครับแต่พอเราทานแล้ววันหลังติดใจมาใหม่
จริงเหรอ
และบางคนเนี่ยเวลามาทานเนี่ยก็คือเขาจะมาต้องให้เห็นตัวกวางเพื่อความมั่นใจเขาถึงได้
คือแบบเดินเดินไปชี้เลยไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น
เอาตัวนี้เนี่ย
ไม่ถึง
ตาแป๋วๆแบบนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
บาปกรรมหรือเปล่าเอาอย่างนี้ในกวางหนึ่งตัวนี่คือกวางหนึ่งตัว
ครับ
ใช้ส่วนไหนมาทำกับข้าว
ในส่วนตัวของกวางเนี่ยครับถ้าทำอาหารเนี่ยจะใช้สามส่วนหลักๆก็คือเนื้อสะโพกเนื้อสันนอกและเนื้อสันในส่วนเนื้ออย่างอื่นของกวางเนี่ยเราเอาไปทำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น
อาทิเช่นหัวกวางอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์พวกหัวกวางก็เอาไปสตาร์ฟแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อพวกกระดูกพวกเอ็นพวกเขากวางอ่อนเราไปทำซุปกวางสกัด
เออเขากวาง
ยาโด๊ปไงยาโด๊ป
จริงเหรอเขากวางอ่อนนี่เขาช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ก็มันช่วยได้หลายเรื่องครับเรื่องบำรุงกำลังก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็
ดึงดังดึงดัง
อย่างนั้นก็ส่วนหนึ่ง
แต่ต้องกินหน่อยละดึงดังช่วงนี้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวก
ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ระบบภายในทั้งหมดของร่างกายไปช่วยกระตุ้นต่อมต่างๆในต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ยให้ผลิตฮอร์โมนออกมาให้เป็นปกติ
เออ อ๋อเหรอฮะ จริงๆกินแล้วเป็นยังไงไม่กล้ากินอ่ะ
คือผมยังไม่เห็นกวางไงตอนนี้ แต่ถ้าเห็นแล้วเหมือนแบบร้านอาหารบางที่ไงที่เขาจะแบบจะเอาตัวไหนเหมือนปลาไงเอาปูผมจะเอาปูตัวนี้
ปลา
บ้ามันด่าไปหรือเปล่า
อ๋อ
เราไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วถ้าสมมติว่าเราแบบเข้ามาทานแล้วแบบเมนูไหนที่แบบลูกค้าทานเยอะและติดใจอะไรเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นสเต็กกวาง
สเต็กกวาง
นะฮะแล้วก็เป็นซุปกวางตุ๋น
อันนี้เหรอ
ครับซุปกวางตุ๋นก็จะมี3แบบอันนี้แบบเผ็ดนะครับแล้วก็มีแบบจืดแล้วก็เป็นแบบสมุนไพรจีน ซุปกวางตุ๋นสมุนไพรจีนเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะใส่เขากวางอ่อนไปด้วย
อืม
เพราะว่ากินบำรุงร่างกายครับ
เขากวางอ่อนนี่มันแพงไหมครับเขากวางอ่อน
ก็ปัจจุบันนี้เราจำหน่ายอยู่กิโลประมาณ10,000 บาท
โอ้โห เฉพาะเขาอะ
ปีหนึ่งจะตัดได้หนึ่งครั้งนะครับ คือกวางเป็นสัตว์ผลัดเขา ทุกปีเนี่ยเขาจะมีการผลัดเขาทิ้งแล้วก็งอกเขา
เหมือนพวกข้าวผัดอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็คือเขาจะผลัดเขาทิ้งเสร็จแล้วจะงอกขึ้นมา
ผัดเรียนหมอภาษาบ้าเลยผัดก็คือการเหมือนแบบว่าจิ้งจกเปลี่ยนไอ้
หา
ลอกหา
ถ้าเกิดเขาพูดว่าผัดเขาควรจะพูดว่าผัด
อ๋อ
เดี๋ยวพี่พูดใหม่กวางเขาผลัดเขา ได้ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะงอกเขาอ่อนขึ้นมา ซึ่งเราจะนับจากวันเขาเก่าเขาหลุดเนี่ยประมาณ60วัน ถ้าเกิน60วันตัดไม่ได้แล้วเขาไม่อ่อนแล้วเป็นเขาแก่แล้ว
ต้องแตกต่างกันยังเขาอ่อนกับเขาแก่แตกต่าง
เขาอ่อนก็จะเขาจะมีข้างในก็จะมีฮอร์โมนก็คือเลือดที่เขาเอาขึ้นไปสร้างเขาแล้วเขาก็เนี่ยก็จะเป็นกำมะหยี่ยังนิ่งๆอยู่เราสามารถจะบีบได้
ประมาณหญ้าอ่อน เหมือนประมาณฉันกินหญ้าอ่อนมันจะมีกำลังไงนึกออกไหม
ชอบกินหรือเปล่า
ชอบมากหญ้า
พี่ประเด็นเนี้ยไว้เบรกสองแล้วเดี๋ยวมันไม่มีอะไรเล่นแต่ว่าอยากให้ย้ำเรื่องนี้